คลิปทุกวันคลิปใหญ่ด้วยอ่ะคลิปใหญ่เรานานๆทีก็คือเดือนหนึ่งก็มี สามสี่ คลิป ปานนั้นแหละ เหมือนกับเมื่อวานเราก็ อ่าทำ พรีเมียร์ นะ นั่นแหละ เพื่อที่จะ ให้ดึงเวลาขึ้นอย่าให้ล่วง ตามที่ทุกคนเข้าใจว่าทำไม เวลาลดแล้วทำไมพี่ยูเขาจะตัดตัว เอส ออกไปหรือหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ เราไม่เชื่อใคร เราไม่รู้เหมือนกัน มันจะมีลักษณะที่ว่าเนี่ย การที่ตัว เอส หายเนี่ยคือหนึ่ง หกเดือนที่เขาแจ้งมาเลยคือหกเดือนถ้ามีความเคลื่อนไหวนะ เขาปิดแน่นอนตัว เอส อันดับแรกเขาเตือนก่อน ปิดตัว เอส แน่นอนคือคุณไม่ทำงานน่ะ คุณไม่ทำงานให้พี่ยูมีรายได้ไม่มีโฆษณาเข้าเนี่ยพี่ยูเขามีเขามีไม่มีรายได้เขาจะเก็บไว้ทำไมเพราะหนัก ใช่ไหม เหมือนกับสินค้าที่เราขายไม่ออกอ่ะ ใช่ไหมสินค้าที่เราขายไม่ออกแล้วทีนี้ มันก็อยู่ในโกดังอย่างนั้นนะ เขาบอกง่ายๆมันหกเขาก็ต้องรีไทร์ออก ก็เหมือนเขาแจ้งเตือนมาสองปีคุณเมลคุณไม่ขยับไม่ขยื่นถึงแม้จะเป็นร่างเปล่าๆร่างรองเงี้ย นะ ถ้าหกเดือนคุณต้องทำงานด้วย ถ้าคุณไม่ทำงานตัวเอสหายอันนี้เราเชื่อเพราะว่าเขาแจ้งเรามาแล้วตั้งแต่ก่อนที่เราจะสมัคร เป็น partner YouTube ไม่ว่าจะช่องวิธีทำหนึ่งวิธีทำสองแล้วก็วิธีทำสามใกล้จะผ่าน วิธีทำสามกำลังจะผ่าน นะ นั่นแหละ มันจะเป็นลักษณะนี้คืออีกอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยใช้ความรู้ และก็ประสบการณ์ที่เรามีโดยตรง อันนี้ไม่เชื่อเราก็ไม่เป็นไรนะอันนี้เรามาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน นะหรืออย่างจะเป็นงานเรื่องงานสแปมบางทีเราไปรีมิกเสียงมาเนี่ย ภาพไม่ตรงปกบ้าง คุณโยมเข้าใจนะภาพไม่ตรงปกหมายถึงว่าเสียงน่ะเป็นเรื่องอื่นแต่ภาพมันไม่ใช่ อย่างนี้คืองานสแปมตัวนี้มันมีในกฎของชุมชนด้วยนะ เราไม่โดนเพราะอะไรเพราะว่าพี่ยูเขายังมีรายได้อยู่ จากจุดนั้น โฆษณาคนดูเยอะว่าไงวิวคนแบบนี้คนดูเยอะอย่างเช่นข่าวอย่างเงี้ย ข่าวแล้วงานสแปมงานเขียนข่าวเขาเนี่ยขึ้นมาพืช ให้เราไปอ่านกว่าจะอ่านจบเนี่ยประมาณสิบรอบถึงจะอ่านจบ มีเสียงดนตรีหรือเราจะไปถ่ายคลิปอะไรเอามาแปะอย่างนี้ อย่างนั้นนะ งานตัวนี้เราก็ไปศึกษามาเหมือนกันว่ามันใช่ไหมอันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันมันเป็นอย่างไรหรือเปล่าแต่งานสแปมตัวนี้คืองานข่าวเราไม่ได้ไปเอามาแน่นอนเราฟังจากข่าวเขาแล้วเรามาเขียนมาพิมพ์เขาเรียกว่าเป็นงานสแปม โดยส่วนมากแล้วลักษณะนี้คือเขาจะไม่ได้ห่วงในเรื่องของการสร้างรายได้เขาต้องการดึงดูดทรัพย์คนติดตามให้มาเยอะๆเพื่อที่จะดันช่องตัวเองขึ้นให้อยู่ในระดับหลักแสนหลักล้าน แล้วทีนี้เขาก็จะมาทำในการ เขาเรียกว่าเป็นสปอนหาสปอนเซอร์ ในการ ดูแลช่องอีกทางหนึ่งคือขายสินค้า อันนี้เราพูดถึงเรื่อง YouTube นี่แหละเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้มากกว่า นะ อันนี้เราเราเนี่ยเราเราเราศึกษาแล้วเราใช้ความคิดที่วิเคราะห์ออกมามันน่าจะเป็นอย่างนี้ นะอันนี้คือเรามอบความรู้ในเรื่องที่เราประสบการณ์ที่เราอยู่ในสิบกว่าปีเนี่ย นะตั้งแต่ก่อนยังไม่บวชอีกด้วยซ้ำนะที่เราอยู่ใน YouTube เนี่ยพอเราบวชแล้วทีนี้เราก็เลยต้องสานต่อเปลี่ยนจากปลดปล่อย Channel กลายเป็น วิถีธรรม Family นะ นั่นแหละเพราะปลดปล่อย Channel หมายหมายหมายถึงคำว่าอิสระจากการถูกจองจำ วิถีธรรม Family ก็คือบ้านแห่งความ ดีงามนั่นแหละมันจะเป็นลักษณะนี้ นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวต่างๆที่เราได้พูดถึงเนี่ยบางทีเราก็ไปดูครูบาอาจารย์แล้วก็เรื่องการกรอกภาษีด้วยบางท่านบอกว่าเสียภาษีเป็นพัน ของเราไม่ถึง ของเราใช้ภาษีของประเทศอะไร สิงคโปร์ นะ อ่ะเรามีลดหย่อนด้วยเราเหลือแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าท่านกรอกไม่เป็นท่านกรอกไม่ถูก เออ มันถึงเสียภาษีเยอะเราไปใช้ภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐเรียบร้อย อ่านั่นแหละเป็นพัน เออเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเรามีความรู้ในเรื่องนี้นะ เราศึกษาเนี่ย เราจะรู้ว่านั่นแหละตอนแรกเราก็กรอกไม่เป็นหรอกทุกวันนี้เรากรอกให้กี่บ้านนะสี่บ้านแล้ว นั่นแหละคือเป็นลักษณะนี้เห็นไหม พอเราพูดเรื่องความรู้ อ่าเขาเรียกว่าพอเราพูดเรื่องความรู้อย่างนี้ statement หรือ